สวัสดีครับ พบกับ Tiger มินทีวีอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณ AJ นะครับ บริษัท AJ Advanced Info Advanced Info ไม่ใช่ บริษัท AJ Advanced Technology จำกัดมากๆนะครับ ที่ส่งสินค้าตัวนี้มาให้ เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่ามีอะไร แต่แน่นอน AJ ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องครัวนะครับ ก็เครื่องครัว AJ ครบครันคุ้มค่า confirm ครับ อันเนี้ยก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเนี้ยเป็นอะไรนะครับ เพิ่งส่งมาสดๆร้อนๆเลยวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวแกะให้ดูว่ามันคืออะไร แล้วก็เดี๋ยวผมก็นำไปทดสอบนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็เป็น unbox นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าสโลแกนนะครับ เครื่องครัว AJ ครบครันคุ้มค่า confirm ครับ แน่นอนมีทุกอย่างให้เลือกสรรสำหรับเครื่องครัวของ AJ ไปเลือกได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับอ่านี่ก็เงื่อนไข อืมเป็นเดี๋ยวมาดูแนวตั้งนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีทุนซื้อโต๊ะ มีใครส่งโต๊ะมาให้รีวิวไหมนะครับ ก็เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ แน่นอน ตัวนี้มีแถมฟรีหม้อสแตนเลสแบบฝาแก้วด้วยนะครับ แล้วก็ คือเหมาะสมอันนี้อ่านได้ด้วย induction cooker นะครับ อ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะครับ ในที่นี้โมเดล ไอ เอ็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง บี นะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้แก๊สนะครับ หรือหลีกเลี่ยงความร้อนจากพวกเตาไฟฟ้าปกติ ที่ไม่ใช่เตาแม่เหล็กไฟฟ้า เพราะเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเราเอากระทะออกปุ๊บเนี่ย มันก็จะไม่ร้อนถูกปะ หน้าสัมผัสตรงนี้ก็จะไม่ร้อนนะครับ คล้ายๆกับที่เราไปกินสุกี้อ่ะ ในอดีตที่เราเคยไปกินสุกี้นะครับ มันจะมีเตาแม่เหล็กไฟฟ้าใช้ มันก็มีปลอดปลอดภัยแล้วก็ทำความสะอาดง่ายแน่นอนนะครับ ถึงเตาแม่เหล็ก ผมว่ามีอยู่ใช้อยู่แล้วนะครับ ใช้ก็มาหลายยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบตัวยี่ห้อของ AJ ที่เขาบอกว่าเครื่องครัว AJ ครบครันคุ้มค่า confirm นะครับว่ามันดีแค่ไหน วันนี้ก็เดี๋ยวมาเปิดกล่องให้ดูก่อนนะครับ พอดีเด๊ะเลยนะครับกล่องก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ AJ นะครับ ที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้รีวิวครั้งนี้นะครับ ใจเย็น นะ มันพอดีมาก อู้ตะคริวกินขา เรา เรียวๆครับสด สดสดให้ดูเลยว่ามันเรียวๆอุ้ยคนรีวิวตะคริวกินขา นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูเลย นะครับ ว่าเป็นยังไง แน่นอนนี่ตัวของ ในเซ็ตของมันเนี่ยก็คือมีหม้อปกติแล้วเนี่ยแหละบางยี่ห้อไม่ได้แถมหม้อนะแต่ผมเห็นหลายๆยี่ห้อก็คือแถมหม้อมาส่วนใหญ่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่ นะครับหม้อ ตูดเนี่ยตูดของหม้อพวกนี้ต้องเป็นเหล็กนะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมได้ นะครับแต่ไอ้พื้นตรงนี้ต้องเรียบนะครับแล้วก็เป็นเหล็กเวลาคุณไปซื้อพวกเครื่องครัวเนี่ย หรือคุณซื้อของ AJ ไปเลยก็ได้ นะครับเพราะว่า AJ ก็บอกว่า ตลกเองก็เครื่องครัว AJ ครบครันคุ้มค่า confirm นะครับตัวนี้ต้องเป็นเหล็กมันถึงจะใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้หรือเตา induction ได้นะครับ นี่นะครับ โอ้ น้ำหนักเบา นะครับในส่วนตรงนี้ ก็มีคู่มือ ถ้าใครไม่เข้าใจอ่านคู่มือแล้วก็เดี๋ยวผมมาทำคลิปสอนวิธีการใช้อีกทีหนึ่ง นะครับใบรับประกันก็ส่งกลับไปที่ ตามที่เขาบอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่า สินค้าเป็นยังไง ตัวนี้จะไม่ใช่ทัชสกรีนนะครับจะเป็นแบบปุ่มกด นะครับคือมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอ ตัวดูว่ามันจะมันจะบอกตัวของอ่า เกี่ยวกับพวกกำลังวัตต์อุณหภูมิอะไรพวกนี้ที่เราตั้งค่านะครับ ในส่วนของนี้มันก็จะมีโหมดดูมีโหมดเยอะมากเลยนะครับดูตามนี้นะ ก็เพิ่งเปิดนะครับ บาร์บีคิว อันนี้เนี่ย อันนี้แบบ hot pot ก็อาจจะเป็นพวกแบบชาบูนะครับ ตัวนี้เป็นแบบไฟแรงนะครับ ตั้งเวลาได้ นะครับตัวนี้ ปุ่มเปิดปิดแล้วก็ใช้ใช้ต้มน้ำใช้ต้มน้ำก็มีโหมดต้มน้ำด้วยมีโหมดเยอะมากอันนี้โหมดเป็นโหมดซุปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำดูให้ดูหลายๆโหมดเลย นะครับก็แน่นอนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้เป็นการเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาเทสให้ดูก่อนว่ามันติดหรือเปล่า ปากอยู่ใกล้ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ครับ อืม หมุนกล้องนิดนึงปึ๊บ อ่า เรียบร้อยติดนะครับ มีพัดลมเป่า ระบายความร้อน นะครับ เห็นไหมมันจะไม่ร้อน มันจะไม่ร้อนเพราะว่าเรายังไม่เอากระทะวาง เอาที่เป็นเหล็กวาง เอาเหล็กวางเมื่อไหร่มัน ทำปฏิกิริยาปุ๊บร้อนเลยนะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ก็มา แกะกล่องให้ดูก่อนนะครับ ตัวของเตาแม่เหล็กไฟฟ้าจาก AJ นะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจเครื่องไฟฟ้า A เครื่องครัว AJ ก็คลิกเดี๋ยวมีลิงก์ด้านล่างไว้ นะครับ ของ AJ มีคุณภาพนะครับ ผมเคย เคยทำงานบริษัทเกี่ยวกับการขาย ของทางทีวีอ่ะ ไอตัวแต่ก่อนที่เขา ขายที่เป็น AJ คาราโอเกะเมื่อมาสักเป็นสิบปีที่แล้วอ่ะ คนน่าจะรู้จักเนาะ ขายดีมากนะครับ แล้วก็ ถ้าลดราคาเนี่ย ในช่วงนั้นมันอาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างที่เป็นอินเทอร์เน็ตเข้ามา ไอ้พวกคาราโอเกะพวกนี้มันก็จะน้อยลงถูกปะ พอลดราคาคนก็อยากได้ อยากได้จริงๆ เพราะว่าบางทีคนที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะ เขา เขาไม่มีอินเทอร์เน็ตที่เข้าถึงเหมือนเหมือนคนในกรุงเทพถูกปะ คนในเมือง ในช่วงนั้นน่ะ ในช่วงมาสักสามถึงสี่ปีที่แล้วที่ยังทำอยู่อะ ลดราคามาหูขายดีนะ แบบคนอยากได้อยากได้แต่ว่าบางทีช่วงหนึ่งมันอาจจะช่วงช่วงเปลี่ยนถ่ายเนาะ มันก็ สินค้ามันใกล้หมดอะแย่งกันโอ้โหอุตลุดเลย ตัวของ AJ คาราโอเกะสมัยก่อน นะครับ อันนี้ก็บอกจริงว่า คุณภาพดีนะครับ ก็ เครื่องครัว AJ ครบครันคุ้มค่า confirm ครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง เอมินทีวี ไว้ด้วย ก็จะมารีวิว ต่อเนื่องตัวนี้เปิดแกะกล่องแล้วก็จะมี รีวิวในการใช้งานนะครับ แล้วก็ ลองทำอะไรหลายๆอย่างให้ดูนะครับ สวัสดีครับ